สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ พยาบาลอนามัยภูธรจ้า ยั่วยั่วค่ะ วันนี้แคะคลังกรุสมบัตินะจ๊ะ ตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้เหรียญ5เหรียญ10นะคะ เหรียญ5เหรียญ10ตะกร้านี้จะได้สักเท่าไหร่นะจ๊ะ เหรียญบาทเหรียญ2นะจ๊ะตะกร้านี้นะจ๊ะ หนักมากจ้ะ นะคะ คลังนี้นะจ๊ะ อันนี้นับเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ถุงละ200 บาทนะจ๊ะหนู นับแล้วตัวนี้นะถุงละ200โอเคนะคะ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันไปนะจ๊ะหนู ติ๊กตัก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 ฝากติดตามด้วยนะคะ YouTube นะคะ YouTube เขาเรียกว่า จงมีสีดงหลวงนะคะ จงมีสีดงหลวงนะคะ YouTube จ้า เดี๋ยวจะไปโพสใน YouTube นะจ๊ะหนู คนไหนกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ปังขอให้ถูกหวยทุกรวยเบอร์ทุกงวดทุก ปีตลอดไปเลยนะจ๊ะหนู นี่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 รวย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 ค่ะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ รักนะคะทุกคน สวัสดีจ้า ยั่วยั่ว